สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทุกคนทำชุดใหม่ในเกม Sakura School Simulator กันนะคะ ก็ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการทำชุดใหม่ที่มีชื่อว่าเดรสดอกไม้เจ้าหญิงนะคะทุกคนที่แบบน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เบื่อเบื่อชุดในเกมเนี่ยแต่อยากจะทำชุดใหม่ๆทำเองใส่เองบ้างนะคะ ทุกคนก็ให้มาดูคลิปนี้ที่แป้งสอนได้เลยนะ ชุดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเดรสเปิดไหล่แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นกระโปรงบานๆสุ่มไก่แบบเหมือนเจ้าหญิงนะคะแล้วก็จะมีโบทางด้านหน้าด้านหลังใหญ่ๆเลย แล้วก็จะมีดอกไม้ประดับตกแต่งตรงเอวด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกให้ตัวละครผู้หญิงหรือว่าตัวที่เราเล่นอยู่เนี่ยใส่ชุดเดรสเปิดไหล่กระโปรงยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะทำเสื้อสีอะไรก็ได้แล้วแต่ที่ตัวเองชอบเลยเนาะ แป้งก็จะเลือกเป็นสีชมพูนะคะหวานๆดี ขั้นตอนที่ 2 ให้เราเนี่ยใส่มงกุฎดอกไม้นะคะ ที่แป้งเห็นก็จะมีมงกุฎดอกไม้ 3 สีเนาะขาวเหลืองชมพู แต่ว่าแป้งเนี่ยชอบสีชมพูนะคะ มันจะได้แมทกับเสื้อ แต่ว่าใครจะเลือกสีอะไรแบบไหนก็ได้นะคะทุกคน ขั้นตอนต่อมาให้เราเนี่ยหาเพื่อนผู้หญิงมา1คนนะคะ จะเป็นเพื่อนเป็นครูเป็นพี่เป็นน้องเป็นใครก็ได้เนาะแต่ว่าขอให้เป็นผู้หญิงที่แบบตัวเท่าๆเรานะคะ ทุกคนแป้งก็เลยไปเอาครูที่โรงเรียนมาเนาะต่อมาให้เราเนี่ยกดเปลี่ยนเสื้อให้เขานะคะ เป็นชุดไอดอลนะคะไอดอล2ให้เราเลื่อนมาด้านล่างสุดเนาะจะมีไอดอล IDOL 2นะคะ ก็จะเป็นชุดนี้ ชุดสีขาวเทานะคะ มีหมวกด้วย ทุกคนไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมชุดแปลกๆ เดี๋ยวเราจะปรับกันที่หลังเนาะ ต่อมาให้เราเนี่ยสร้างพรมหรือว่าสร้างซาบูตอนมาทั้งหมด 2 อันนะคะ สร้างมา 2 อันเลย ต่อมาให้เรากด Come on with me คุยกับเพื่อนเนาะให้เพื่อนตามเรามา แล้วเราก็นั่งพรมแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเพื่อนก็จะนั่งตามนะคะทุกคน พอเพื่อนนั่งตามเสร็จแล้วให้เราลุกขึ้น ต่อมาให้เรากดคุยกับเพื่อนนะคะที่นั่งอยู่ห้ามให้เพื่อนลุกนะ ต่อมากด Chara Edit ข้างๆรูปเสื้อ ต่อมาก็จะเป็นหน้า Chara Edit แบบนี้ให้เลื่อนลงมา กดตรงนี้นะคะทุกคน ข้างๆ Color เนาะ อ่านไม่ออกนะคะทุกคน ต่อมากด normal ก็คือช่องสุดท้ายเนาะ จะเป็นช่องสีขาว ตัวละครก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ ให้เรากดออก ต่อมาข้างๆกันเลย กดมาที่ Color ต่อมาก็เลือกสีอะไรก็ได้นะคะ ส่วนแป้งเนี่ยจะเลือกเป็นสีชมพูเหมือนเสื้อเลย พอทำแบบนี้เสร็จแล้วก็กดกากบาทออก ต่อมาเปลี่ยนโหมดนะคะ เป็นโหมดไอเทม ต่อมานะคะทุกคนให้เราเลือกมาที่ซาบูตอน เอ้ยไม่ใช่นะคะทุกคนกดมาที่ Up P Body นะคะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะทุกคน ต่อมากดติ๊กถูกช่องสีม่วงเล็กๆคำว่า อนะคะ ห้ามลืมกดนะคะทุกคนไม่งั้นมันจะทำไม่ได้เนาะ ต่อมาเลื่อนลงมาแล้วก็กดลบ ท่อนบนของเพื่อนเนี่ยก็จะหายไปนะคะทุกคน ขั้นตอนต่อมากดมาที่ prop มาที่ซาบูตอนที่เราสร้างไว้ของเราเนี่ยลบออกได้เลยนะ ต่อมาของที่เพื่อนนั่งอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งลบนะคะทุกคน ให้เราเนี่ยกดให้มันใหญ่ๆขยายใหญ่ก่อนนะคะทุกคน ก็เราจะทำตัวกระโปรงท่อนล่างนะคะ ให้มันเป็นแบบบานๆเหมือนสุ่มไก่เจ้าหญิงเนาะ พอขยายเสร็จแล้วก็กดลบทิ้งได้เลยนะคะทุกคน ลบทิ้งซาบูตอนออกได้เลย ต่อมาก็กดออกได้เลยนะคะ มาที่ขั้นตอนของตัวเรากันบ้าง ก็คือกดมาที่เมนูด้านซ้ายบนนะคะทุกคน ต่อมากด Chara Edit Item Edit นะคะ ต่อมากด Pose Mode ด้านล่าง ตอนนี้เนี่ยความไวของเราก็จะอยู่ที่ระดับ1เนาะ ทุกคนจะเห็นตัวลบกับตัวบวกนะคะ ให้เราเนี่ยเลือกมาที่ตัวลบนะคะทุกคน ลบเรื่อยๆจนกว่าเราจะเหลือ0เนาะ แล้วเราก็จะเดินไม่ได้จะค้างอยู่กับที่นะคะ เสร็จแล้วก็กดกากบาทออก ต่อมาให้เราคุยกับเพื่อน ขั้นตอนนี้ทุกคนเนี่ยต้องใช้สมาธิแล้วก็ความเร็วนะคะ ก็คือให้เรากดชัก แล้วก็กดฮักอย่างต่อเนื่องเนาะ ชักก็คืออุ้ม ฮักก็คือกอดนะคะ ก็คือให้เรากดอุ้มปุ๊บแล้วก็กดกอดตามปั๊บอย่างรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวแป้งจะทำให้ดูนะ นี่พอเราอุ้มแล้วมันยังขึ้นหน้าตาแบบนี้อยู่แสดงว่าทำสำเร็จแล้วนะคะทุกคน ต่อมาให้เรากดมาที่ Chara Edit ต่อมากดมาที่ Pose Mode ด้านล่าง และกด Reset Pose เพื่อนก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาที่เราจะต้องปรับแล้วนะคะทุกคน ถ้าทุกคนรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปเนี่ยทุกคนก็สามารถขยายให้มันเนี่ยเล็กลงได้นะคะทุกคนก็คือแบบ ถ้าเราทำกระโปรงใหญ่ขึ้นเกินไปเนี่ยก็ทำให้มันเล็กๆได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองปรับกันดูนะ มาที่ Chara Edit นะคะทุกคน ตรงนี้เนี่ยจะสามารถปรับให้เล็กลงได้นะคะ แล้วเราเนี่ยก็ปรับเลยนะทุกคนจะเอาเอวสูงเอวต่ำก็ได้นะ แต่ว่าแป้งแนะนำประมาณแบบ ล่างๆเอวบนมาก็คือแบบต่ำๆหน่อยจะสวยมากๆเลยนะ แล้วเราก็ปรับให้เข้าที่เข้าทรงกันนะคะทุกคน เดี๋ยวแป้งจะลองไปทำก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะ แต่ยังเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ยังเดินไม่ได้นะคะ แล้วก็ยังเหลือมงกุฎที่ยังไม่ได้ตกแต่งเสื้อเนาะ มาที่เมนูได้เลย และกด Chara Edit Item Edit เดี๋ยวเราจะทำหมวกก่อนเนาะ ก็คือเราจะเอาหมวกเนี่ย มงกุฎเนี่ยไม่ใช่หมวกสิ เราจะเอามงกุฎดอกไม้เนี่ยมาประดับเป็น ที่ตกแต่ง เสื้อผ้าให้ดูแบบมีมิติขึ้นเนาะ ก็คือมาที่ Hair Accessory แล้วก็ปรับได้เลยนะคะทุกคน แล้วเราก็ปรับต่ำลงมา นี่นะคะทุกคนก็อยู่ให้มันแบบระดับเอวเนาะ จะปรับให้มันเล็กใหญ่ขนาดไหนก็สามารถทำได้เลยนะคะทุกคน เห็นไหมทุกคนดอกไม้กับเสื้อเราเนี่ยเข้ากันมากๆเลยนะ ถ้าจะทำเจ้าหญิงเบลเนี่ยก็ทำดอกไม้เหลืองกับเสื้อเหลืองไปเลยเนาะ ต่อมายังเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือเดินไม่ได้ ให้มาที่ Pose Mode ด้านล่าง ตอนนี้ความไวของเราอยู่ที่0นะคะ ให้เรากดบวกไปเรื่อยๆ จน1หรือว่าใครจะกด Reset เลยจะได้ไวๆนะคะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็สามารถเดินได้แล้วก็มีชุดสวยๆใหม่ๆแล้วนะคะทุกคน ใครที่อยากจะใส่มงกุฎใส่อะไรเนี่ยก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แป้งขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ